เอาละครับทุกคนครับ วันนี้เราจะมาทำ ทางกลับที่แสนลำบากนะทุกคนนะ ความสำเร็จใหม่นะครับทุกคนครับ โดยที่สู้กับตัวบอสน้ำคิวบิดตัวนี้นะครับ โดยที่ ห้ามทำลายหยดน้ำนะทุกคนนะเออห้ามทำลายหยดน้ำตอนที่มันรวมหยดน้ำนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาลองดูนะทุกคนนะว่าจะทำได้หรือเปล่านะครับ จึ๊บเขาให้นะทุกคนนะ
无处遁逃。
มาถึงก็โป๊ะเขาให้ ตุ้ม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  อุ้ยระเบิดเออหลบครับทุกคนครับ ส่วนไอ้ตัวนี้ไม่น่าจะเกี่ยวนะไอ้นี่ไม่น่าจะเกี่ยวกันนี่ตีได้นะครับ ทุกคนครับไอ้นี่ตีได้โอ้ย โดนโลมาครับทุกคนครับโลมาบินครับ เออแล้วมีความสำเร็จอีกอันนึงด้วยมั้งเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูหน่อยเหมือนคุ้นๆนะครับ ทุกคนครับว่าการสู้กับบอสตัวนี้มีความสำเร็จเพิ่มมาอีกอันนึงด้วยนะก็คือได้รับลูกบอลลูกแก้วรักษานะครับ อย่างน้อยสามลูกนะทุกคนนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะแย่งเก็บลูกแก้วรักษาด้วยนะครับ ทุกคนครับให้ได้ครบสามลูกนะครับ เออเพราะฉะนั้นอย่ารีบฆ่ามันนะครับ อย่ารีบฆ่ามัน ตีมันให้แบบเจ็บๆแล้วก็ให้มันฮิวไปฮิวมาก่อนนะทุกคนนะ
雪纷飞，
ตูมครับทุกคนครับ แล้วก็ปาดไปเลยครับทุกคนครับ
神力流，霜灭，
อืม
微光无射。
ปาบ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  ค่อยๆตีนะครับ ทุกคนครับรอให้มันแบบ มันสร้างลูกแก้วเยอะๆนะทุกคนนะ ตุ้ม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 นะครับ
起舞吧。
ทุกคนครับ อ่ะ รอจังหวะครับทุกคนครับรอจังหวะ สามลูกแล้วที่เราต้องการคือสามลูกเลยนะครับ ทุกคนครับเพราะฉะนั้นตีไปเรื่อยๆครับ
雪纷飞，
ตุ้มเข้าให้นะครับ
哼！
อ่ะ เอาสิ หลบหน่อยครับทุกคนครับระวังมันกลายเป็นโลมาแล้วโลมามันแรงนะทุกคนนะ เออ อันนี้มันจะใช้ท่าวนครับทุกคนครับใช้ท่าวนครับ
泡影看破。
เปี้ยเข้าให้นะครับทุกคนครับหลบครับทุกคนครับ หลบก่อนหลบก่อน เอ่อทุกคนอย่าลืมใช้นางเอกธาตุดินด้วยนะเออต้องมีนางเอกธาตุดินนะครับ ในการกั้นสกัดกั้นมันนะทุกคนนะ หรือไม่ก็ต้องมีตัวลมที่ดูดอ่าดูดอ่าสลามนั้นออกไปห่างๆมันได้อะซึ่งมันจะยากทุกคนเพราะว่าถ้าเราใช้ลมดูดอะมันมีโอกาสที่ตัวสลามมันจะแตกแล้วก็ตายนะครับ ทุกคนครับแต่ว่าถ้าใช้ธาตุดินกั้นไว้เนี่ยมันจะง่ายกว่าทุกคน อืม ออกมาแล้วครับทุกคนครับดูครับตัวไหนเป็นตัวฮิวครับทุกคนครับตัวนี้ครับ แยกลูกฮิวนะทุกคนนะแยกลูกฮิวนะครับ ปล่อยฮิวออกมาครับ เออนี่ได้แล้วครับทุกคนครับสวยครับหนึ่งลูกนะหนึ่งลูกหนึ่งลูก อย่าเพิ่งฆ่ามันครับทุกคนครับเราต้องการสามลูกครับทุกคนครับ
微光无射。
อืม ตามมาเลยครับทุกคนครับยืนขวางไว้ครับ สองลูกนะครับสองลูกครับสวยครับทุกคนครับโดนตีกระเด็นครับทุกคนครับโดนตีกระเด็น เออจังหวะนี้ครับหลบหน่อยครับทุกคนครับรอให้มันออกมาครับทุกคนครับโอเคมันไปตรงกลางครับสามลูกไหม สามลูกครับทุกคนครับเนี่ยเออครบสามแล้วก็ได้อันนี้เลยนะได้ achievement เลยครับทุกคนครับ
起舞吧！
เรียบร้อยครับได้ไปหนึ่ง achievement แล้วนะ จังหวะนี้ครับทุกคนครับ
哈嘿，
ปาดไปเลยครับ เออ ปาดไปเลยดีกว่า
一处遁逃，我会保护大家。
อายากะใส่น้ำแข็งสี่นะทุกคนนะมันจะมีปัญหาตีกับไอ้เจ้าตัวพวกนี้ทุกคนที่มันเป็นตัวธาตุมันไม่ค่อยติดน้ำแข็งนะครับ เออพอมันไม่ติดน้ำแข็งอายากะก็จะแบบ <coughs> ทำคลิปไม่ได้นะเนี่ยเดี๋ยวพอมันคลายผลึกมันจะกลายเป็นธาตุน้ำครับทุกคนครับ หลบครับทุกคนครับ หลบก่อน หลบครับทุกคนครับ หลบก่อน แล้วก็ตีครับเนี่ยเห็นไหมมันจะกลายเป็นธาตุน้ำครับ แล้วมันจะไม่เป็นน้ำแข็งครับอ่ะโอเค เรียบร้อยครับ แตกแล้วนะทุกคนนะเตรียมนางเอกธาตุดินแล้วก็ skill ท่าไม้ตายไว้ให้พร้อมครับ จังหวะนี้ครับ มันกำลังจะเรียกสไลม์ครับ แล้วก็กางม่านกั้นไว้ครับทุกคนครับ นี่ครับทุกคนครับกั้นไว้แบบนี้นะทุกคนนะเออรอ skill cooldown หนึ่ง ศูนย์เออติดอยู่ครับทุกคนครับ ติดอยู่ครับ ติดอยู่ครับ ติดหมดครับทุกคนครับ ตายซะ เรียบร้อยครับทุกคนครับ เออได้แล้ว เออเป็นยังไงครับทุกคนครับ นางเอกธาตุดินนะทุกคนนะ ใช้ได้นะครับ ทุกคนครับใช้ได้ครับ เออกั้นไว้นะทุกคนนะพอมันแบบมันดูดสลามมันไม่ได้หมดเวลามันก็ตายเองครับทุกคนครับ นี่คือวิธีปราบบอส น้ำแบบมีชั้นเชิงนะทุกคนนะโอเคขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับนี่อย่าลืมอ่าเก็บไอฮิวสามครั้งด้วยนะทุกคนนะนี่ครับจะได้แบบได้ทีเดียว ได้สอง achievement เลยนะทุกคนนะ